สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รถทัวร์คว่ำกลางไอจีรถทัวร์จาก TikTok แห่จอดป้าย แป้ง อรจิรา หลังสาวแฉ ดาราปอปลาทำอาหารกระเด็นใส่ จากกรณีสาวคนหนึ่งเผยเรื่องราวที่ตนลงใน TikTok เล่าไปทานอาหารบุฟเฟ่หรูใจกลางเมืองเป็นมิชลินสตาร์โดนดาราคนหนึ่งชื่อเล่นปอปลา ชื่อจริงออ่าง ทำอาหารตกใส่เสื้อผ้าเลอะ เพราะมัวแต่คุยเล่น เอ่ยขอโทษคำเดียวว่า sorry เจ้าตัวรู้สึกไม่ได้แสดงถึงความจริงใจ จึงมองหน้าไม่ตอบรับคำขอโทษ แต่อีกฝ่ายด่าสวนกลับมาว่า no manner เขาขอโทษเรา พูดว่า sorry เรามองหน้าเขาไม่ตอบ เพราะเราสตันอยู่ มัวแต่เล่นกันอยู่ได้ จนกระเด็นมาใส่เสื้อผ้าเราเลอะหมดเลย แล้วมองหน้าชี้ว่าเอ๊ะ เขาเป็นดาราหรือเปล่า อย่างที่สองคือ การขอโทษคำเดียวด้วยการพูด sorry มันยังไม่แสดงถึงความจริงใจจริงๆ เขาควรจะถามว่าพี่เป็นอะไรไหม เสื้อผ้าสีขาวด้วยเลอะไหมคะ เขาเป็นดารา มันจะดูน่ารักมากเลย เราก็จะหายโกรธทันที แต่นี่ sorry คำเดียว เราก็มองหน้านาง ไม่ได้ตอบ แค่เราไม่ตอบ ด่าฉันเลยว่า no manner พี่ก็ด่ากลับสิว่า why you say other people no manner you think people don't understand you say เขาเลยบอกพี่เป็นภาษาไทยว่าไม่มีมารยาท พี่ก็เลยบอกว่าคุณนั่นแหละไม่มีมารยาท ล่าสุดชาวเน็ตคอมเมนต์ในรูปแป้งอรจิราในไอจีส่วนตัวถามว่าใช่ดาราคนดังกล่าวหรือไม่ ขณะที่แป้งยังไม่มีการออกมาชี้แจงประเด็นนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ